ให้เป็นมาคือมีจุดดำลอยไปมาแบบนี้ใช่ไหมโดยเฉพาะออกในที่แจ้ง
ค่ะ
ท้องฟ้า
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
แต่บ่ได้ออกแดดทำงานหรอกค่ะเพราะเลี้ยงหลาน
อ๋อเลี้ยงหลานก็เห็นก็เลยตกใจก็เลยมาโรงพยาบาล
เลี้ยงหลานมาหลายปีแล้ว
อ่ะโอเคลักษณะนี้เขาเรียกว่าจุดดำลอยไปมา ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงไหนอ่ะจะอธิบายให้ฟังนะคะคนเราที่ปกติตอนเด็กน้อยเนี่ยในเนี้ยในเนี้ย
ค่ะ
มันเนี้ยมันจะมีกระจกตามีเลนตาแม่เห็นเนาะ
ค่ะ
ข้างในจะมีน้ำวุ้นตาลักษณะคล้ายๆไข่ขาวที่ดิบ ด้านหลังจะเป็นจอประสาทตาเมื่อสักครู่เนี้ยหนูถ่ายจอประสาทตาให้แม่แล้วพบว่าปกติ ปกติยังไงเนี่ยมาดูที่ตาแม่ปกติ ด้านหลังดูโอเคดีนะคะด้านหลังคือจอประสาทตาดูโอเคดี นะคะแล้วก็อันนี้ก็ปกติดีนะคะขั้วตาอะไรทุกอย่างดีต้อกระจงกระจกไม่มีสบายใจเนาะที่มันลอยไปลอยมาคือในเนี้ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนหยักไย่ลอยไปแล้วก็ลอยมาบางคนก็เป็นแบบนี้ บางคนก็เป็นแบบนี้ นะคะ
ค่ะ
ของแม่เป็นแบบไหน เป็นแบบนี้ใช่ไหม ตัวดำๆเส้นดำๆคล้ายๆอย่างนี้
บางครั้งมันบางครั้งมันเหมือนเส้นดำๆเด้อค่ะหมอ ค่ะ
อ่ะปัดไปยังไงก็ไม่หาย
ค่ะ
สิ่งนี้มันคืออยู่ในนี้จ้ะ ในนี้คือ อยู่ข้างในน้ำวุ้นตาเนี่ย มันเสื่อม มันเหมือนแต่ก่อนเราไม่มีกระแล้วทำไมเราต้องมีกระตอนเราอายุเยอะ
ค่ะเข้าใจ
มันคือความเสื่อมในร่างกายทีเนี้ยแหละตัวเนี้ยมันจะทำให้พอมันมาบดบังการมองเห็นเวลาเรามองเนี่ย เราก็จะเห็นเป็นตัวต่างๆแล้วแต่
ค่ะ
เขาเรียกโรคนี้ว่าน้ำวุ้นตาเสื่อม พอจะเข้าใจไหมคะ
ค่ะ
ไม่ใช่โรคต้อกระจกไม่ใช่โรคต้อหินแต่มันคือความเสื่อมตามวัยของเรา แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามแม่มองเห็นฟ้าแลบแพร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 บ ให้แม่รีบมาโรงพยาบาลเพราะตอนนี้แม่อายุหกสิบละหกสิบเอ็ดปีละ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสัญญาณเตือนตรงนี้มันก็มีโอกาสที่จะเป็นได้ง่ายเป็นได้คือที่ว่าคือจอประสาทตาฉีกขาดหรือว่าดึงรั้งจะพบได้ในช่วงวัยประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดตอนนี้มีแค่จุดดำลอยไปมาไม่เป็นไรมันคือเขาเรียกว่าน้ำวุ้นตาเสื่อมตามวัยโอเคไหม